What do you reckon?
Yeah. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปดูบ้านใหม่กันนะคะกะว่าเดี๋ยวจะย้ายที่อยู่จ้านะคะ เชฟทอมเจอในอินเทอร์เน็ตบ้านที่แบบว่าเฮ้ย ก็พอๆกับแบบนี้นะเพื่อนๆ แต่ว่ามันใหญ่กว่านะคะ ก็เป็นแบบ studio flat เหมือนกับที่ชมอยู่เนี่ยนะคะ ก็มีเตียงที่นอนนะคะ มีkitchen นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ แล้วสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น มันมีพื้นที่ข้างหลังบ้านนะคะ เล็กๆ ให้เราได้ออกไปนั่งข้างนอกบ้านได้สบายใจ แต่ว่าที่ชำอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีพื้นที่หลังบ้านนะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าลอนดอนนะเราใกล้ใกล้กว่าที่ชำอยู่อีกนะ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นเดี๋ยวก็จะพา FC นะคะไปดูกัน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เขาเรียกว่าไปวิวนะเพื่อนๆ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเอาหรือไม่เอาก็คือเราเวลาเราเจอในเน็ตเราก็ติดต่อไปนะคะ จะเป็นเอเจนซี่หรือว่าจะเป็นเจ้าของโดยตรงก็แล้วแต่แล้วก็ทำการไปดูนะคะ ทีนี้ก็แล้วแต่เขาหรือว่าแล้วแต่เรานะคะเขาอาจจะไม่เลือกเราก็ได้ถ้ามีคนสนใจหลาย ๆ คน แล้วเขาเห็นว่าใครที่เขาชอบมากกว่าเขาอาจจะเลือกคนนั้นนะคะ แต่บางทีถ้าเราไม่ถูกใจเราก็ไม่เลือกก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องดูอีกว่าละแวกนอกบ้านตรงนั้นมันมีอะไรบ้าง
Something X maybe from the previous tenants, maybe they left the food unattended or something.
Yeah.
And they normally bond because I was here on Saturday, there was nothing here. And the property is empty, so sorry about that, but that will get the bathroom is here.
Okay. Yeah.
I have the lights open. Feel free to explore. I'll keep an eye on the cars because I don't want to get tickets.
Cheers, mate. Thank you.
ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนอนอยู่ตรงนู้น
Nice of you.
แล้วก็ cooker นะคะ แมลงวันเยอะมากแล้วด้านหลังนี่โต๊ะ garden ด้านหลัง เก็บของได้ <laughs> What do you think, baby?
Yeah, it's alright. I'm not sure about all these flies though.
Yeah, there's so many fly. แมงวันเยอะ <laughs> There's so much. <laughs>
Where did they come from? Strange, huh?
I don't know where they come from.
If it's too windy, close that door.
Yeah, cheers. Yeah, loads of flies.
Bathroom. Can I see?
There's loads of flies, man.
ห้องน้ำค่ะ โหแมลงวันเยอะมาก Oh my god, lot of fly, baby. Fucking hell. So many fly. Wardrobe. ที่นอน Pardon? Oh yeah, I needed to work for the table for that worktop.
What do you reckon?
Yeah. I'm not clean about the fly, baby.
No.
No, it's look a bit like lots.
They'd have to sort that out, wouldn't they?
Yeah. Could end up like,
It's a bit bigger space though, isn't it?
yeah, it's just a bit bigger space.
More comfortable, wouldn't it?
Yeah.
Once you've got it all sorted out.
Yeah. What do you think about it at the back?
So, mate, you could put some lights up and make it nicer.
Yeah.
The shed, look at the fucking shed.
Also, we have to be careful with the back as well, someone can break.
It's just houses, isn't it?
Yeah.
Other people's garden.
But it's a lot of space.
Mm.
กลับกันมาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะมาตะกี้ที่เราไปวิวบ้านหลังใหม่กันมานะคะโหยแมลงวันเยอะมาก ไม่รู้ว่ามาจากไหนขนาดมันหน้าหนาวแล้วนะ แม่งเหมือนว่าแมลงวันมันฟักไข่อยู่ในนั้นนะเพื่อนๆ คือเรามองว่าถ้าเราเข้าไปอยู่จริงๆเนี่ย ถ้าแมลงวันมันยังเยอะขนาดนั้นเนี่ย น่ากลัวไหม มันอาจจะแบบว่าหอยเราต้องเน่าแน่เลยนอนๆอยู่แมลงวันมันอาจจะมาวางไข่ในหอยเราอย่างนั้นนะคะดิฉันก็กลัวเหมือนกันนะ ก็ต้องบอกให้เจ้าของนะคะ ไปจัดการแมลงวันซะ แต่ว่าคนที่เขานะคะมาเปิดประตูให้ดูเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าของนะคะเขาเป็นเอเจนซี่ซึ่งเป็นเอเจนซี่ที่เจ้าของเขาเนี่ยให้บริษัทจัดการนะคะเขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยอายุ 70 กว่าแล้วนะ ก็มีลูกชายแค่คนเดียวอะนะ นั่นแหละเพื่อนๆ เขาก็บอกว่าเจ้าของก็ยังไงก็ได้เรียบง่ายอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนึง แต่ว่าแชมกับเชฟทอมก็เลยตัดสินใจกันว่ายังไม่ตัดสินนะคะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด หลังจากที่เราได้ลอง research ในอินเทอร์เน็ตใน Google ดูแล้วว่า เฮ้ย ปีนี้เนี่ยค่าเช่าบ้านค่าเช่า property ที่อังกฤษเนี่ยมันถูกลงนะคะ นิดนึงถูกลงกว่าเดิมนะคะ โดยเฉพาะที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงในลอนดอนนะคะ เพราะว่าลอนดอนมันเวอร์ไปแล้วเนี่ยลอนดอนก็คือค่าครองชีพมันสูง เพราะว่าคนต่างชาติแห่เข้ามานู่นนี่นั่นต่างคนต่างหลั่งไหลนะคะ ไม่ว่าต่างชาติหรือว่าข้างในชาติก็เถอะนะคะ เป็นแหล่งที่ทำมาหากินนะคะ เป็นแหล่งเงินแหล่งทอง ดังนั้นเนี่ยลอนดอนมันถึงแพงไงเพื่อนๆแต่ในสถานการณ์โควิดอย่างนี้เนี่ยนะคะคนเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้ดังนั้นเนี่ยพวกที่เขามี property อยู่เนี่ยเขาก็ต้อง drop นะคะ ราคาค่าเช่าลงนะคะ เพราะว่า demand กับ supply ไงเพื่อนๆให้มันไม่คล้องจองกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเออโอเค เดี๋ยวตัดสินใจต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆ คือมันมี wardrobe มัน wardrobe นะคะ เป็น ตู้เสื้อผ้าแค่อันเดียวเท่านั้น ตู้เดียวเพื่อนๆก็ไม่พอนะคะ ก็ต้องให้เชฟทอมทำอีกต่างหาก ส่วนเตียงก็โอเคนะ เรามองแล้วมันก็ยังมีดูความเป็นแบบว่าเฮ้ย มันไม่ทันสมัยอะแต่ถ้าย้ายไปอยู่จริง ๆอะนะ ต้องให้เชฟทอมนะคะ จัดแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดเลย หรือว่า เราอาจจะไปหาที่มันไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการเอาเองอาจจะดีกว่านะคะ เพราะว่าบางทีมันดูแล้วอย่างอีตัว worktop ใน kitchen น่ะนะคะ ก็มัน crack อ่ะเออ มันดูแล้วมันเก่าอ่ะ เพื่อนๆมันเก่าแล้วมันโทรมขนาดหน้าต่างอ่ะนะคะ ปกติมันจะมี double glaze นะหมายความว่าหน้าต่าง กระจกสองนะคะกระจกสองชั้นด้วยกัน แต่อันนี้เป็นกระจกชั้นเดียวก็คือเป็นรุ่นห่วยรุ่นเก่ารุ่นถูกอะนะเพื่อนๆ แต่นะคะเบ็ดเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าค่าcouncil tax หรือว่าภาษีท้องถิ่นรัฐบาลท้องถิ่นที่เขาเก็บทุกๆพื้นที่อะนะคะเขาก็จะมีอัตราที่แตกต่างกันนะคะแล้วแต่ property แล้วแต่ แต่ละท้องถิ่นด้วย เขาบอกว่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 100 ปอนด์ต่อเดือนนะคะ นอกเหนือจากค่าเช่าก็คือประมาณ 1,000 น้ำค่าไฟเนี่ยก็อยู่ที่กับ Council Tax เนี่ยก็รวมกันต่อเดือนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 175 ปอนด์นะคะ 175 pound นะคะ แล้วก็ on top ก็น่าจะประมาณไม่เกิน 1,200 ปอนด์ นะ 1,200 ปอนด์นี่คือค่าทั้งหมดนะคะ เช่าในแต่ละเดือนที่จะต้องจ่ายเนี่ย เดี๋ยวฉันจะคิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ อ่ะ ไม่เกิน1,200นะคะ ที่เขาบอกคูณ 40 ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 48,000 บาทนะคะ กับค่าเช่านะ คือข้อดีของที่ที่ไปดูเมื่อกี้เนี่ย มันดีตรงที่มันมีพื้นที่ข้างหลังเล็กๆอะนะคะสำหรับสมมติว่าอย่างซัมเมอร์สามารถออกไปทำบาร์บีคิวหรือว่า พาเพื่อนอินไว้เพื่อนมา แล้วก็อาจจะมีปาร์ตี้เล็กๆนะคะ แล้วก็ให้อีน้องลูกหมูได้วิ่งเล่นได้อะนะ แต่บอกจริงๆว่า garage ข้างหลังเนี่ยคือห่วยมาก คือพังแหล่ไม่พังแหล่ก็คือมันโทรมอะเพื่อนๆนะคะ ตามสภาพที่แชมถ่ายไปเลยให้เห็นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่างที่บอกไปว่าสรุปแล้วเดี๋ยวเรายังไม่ตัดสินใจแน่นอนนะคะ เพื่อนๆขาเราจะต้องใช้เวลาในการดู แต่ที่แน่ๆก็คืออีกครั้งช่วงนี้เนี่ยค่าเช่าถูกลงจ้ะนะคะ ก็เดี๋ยวดูๆไปนะคะ แต่ย่านที่เราไปดูเนี่ยมันก็คือโอเคนะคะ โอเคเลยนะคะ บริเวณนั้นนะ นะคะโอเคเพื่อนๆวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ บ้านหลังใหม่ที่เราไปดูกันวันนี้แหละนะคะแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวเราติดตามกันต่อจ้าเดี๋ยวจะรีวิวให้เป็น episode episode เลยเพราะว่ามีคนสนใจกันเยอะอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องค่าเช่าลอนดอนนะคะนู่นนี่นั่นอาศัยอยู่ในลอนดอนอะไรยังไงดูเว็บไหนนู่นนี่นั่นอะไรยังไงนะคะติดตามกันได้ค่ะจาก ช่องลูกคุณหนู UK นะคะสดๆ real ๆ pure ๆเลยค่ะนะคะวันนี้นะคะ Don't forget to subscribe นะคะถ้าเกิดว่าดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ใครที่จะมาเรียนลอนดอนใครที่คิดจะย้ายมาอยู่ในลอนดอนเนี่ยนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเนี่ยนะคะก็เนาะโชคดีค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไอ้อ้วน
Look what she done.
Oh my god ไอ้อ้วนใครกัดผ้าขาดอะไอ้อ้วนอะ